สวัสดีครับพบกับผมศรีเพชร อยู่คงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับ วันนี้ไม่มีเกมอะไรเล่นเลยต้องเล่น ROV ครับ วันนี้ผมจะมาเก็บเงินนะครับ ให้ครบ 20,000ใช่เปล่า28,800 บาทนะเอ้ย 10,000เออถูกแล้วนั่นแหละครับ ผมแจกรหัสขี้กากไปนะ รหัสนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ ผมเขียนชื่อหน้าปกว่า ปาล์มครับ ปาล์ม นี่นะฮะ เดี๋ยว part หน้านะครับ ผม จะ สร้าง map บางครั้งผมก็จะแจกลิงก์นะครับ
ได้ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างลิงก์
ดาวน์โหลดด้านล่างลิงก์นะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะแจกให้ ถ้าเล่นเกมไหมครับนะฮะ
ก็อย่าลืมพ่อของฟาร์ม ไปดูไว้นี่เลยนะครับไปแข่งกับสีเพชรอยู่คงเลยนะครับ โอ้โห ไอ้สัส
ตอนนี้คนดูของผม ROV ของผมนะครับ ประมาณ 577 คนนะครับ
584
584 ครับพูดผิดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ 600 แล้วนะครับ คนดูอ่ะ เพราะมัน
ว่า
ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ คนที่ติดตามผมนะครับ จะดีมากเลยครับ บางครั้งผมก็จะแจกนะครับ แจกไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแจกบูคองวันไหนดีอะ เดี๋ยวผมจะสอนเอานะครับ อุ้ยมันเป็นในนี่กะ สอนเอาคูปองนะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ ไงไม่ดี เดี๋ยวผมจะมาสอนเอาคูปองนะครับ ผมจะมาสอนเอาคูปองนี่ครับเราก็เล่นบอสไปก่อนนะครับ กลัวอะไรครับ เล่น 5v5 มาแล้ว วันนี้ก็ ไปโรงเรียน นะครับ ไป ไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเล่นไปเจออาวีเพื่อนนะฮะ ง่ายมากกลัวอะไร กลัวอะไรครับสู้เลยครับ ครับ ใครที่ตอบคำถามนี้ถูก5ข้อนี้ถูก นะครับ
Agent on assignment.
น่าจะรู้กันนะครับ5คำตอบเนี้ย มือเป็นอะไร แต่ทำไมมือต้องเป็นฟอครับเอ้ยไม่ใช่ดิมือเป็นอะไร แค่นี้นะครับคำถามที่หนึ่งมือเป็นอะไรคำที่สอง ถ้าอังกฤษอยู่ในเอเชียแล้วไทยอยู่ที่ไหน ข้อที่สาม คุณเปิดที่นอน ดังไหม ต่อเปิดตู้เสื้อผ้าดังไหม นะครับบอกคำตอบมาครับข้อที่สี่คือ คุณ อะไรวะ พูดผิดนะจำไม่ได้ เด็กจังหวัดอะไรเด็กดื้อที่สุดนะครับ ให้พิมพ์ลงไปใต้ล่างคลิปนะครับ
ครับผมก็มีคำถามอยู่แค่ไม่ ผมก็น่าอยู่มีคำถามอยู่ประมาณ3ข้อครับ ครับ
นี่ครับ
คนอะไรไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
นะครับเสียงที่ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนนะนี่ก็เป็นน้องผมนะกำลังถ่าย YouTube AOPKI อะไรนี่แหละครับ เป็นวรรค เพิ่มซับนะครับมีอีก channel หนึ่งครับ อันนี้ channel ที่สอง เพราะ
ตั้งชื่อใหม่
ตั้งชื่อใหม่ นี่ครับ ผมก็ได้เจอกับไอ้แพนด้าตัวนี้ไปแล้วครับ
นะครับ ผมก็บอกเลยว่าข้อแรกคน
เป็นพวกผมเองครับ แต่
กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้เป็นตัวบอสนะครับไม่เกี่ยว
แล้วก็คำที่สองครับ
ผมได้เจอกับเด็กคนหนึ่งครับ
จังหวัดอะไร
ไม่รู้ว่าอยู่ปออะไรครับ
อารมณ์ดีนะครับ
อยู่ปออะไรน่าจะเป็นน้องหรือมั้ง
ข้อที่สาม คำที่สามนะก็คือ
น่าจะโหดน่าดู
น้ำทุ่มเทอย่างไรนะครับ
กลัวแล้วนะครับที่ผมจะฆ่าผมก็จะฆ่าไอตัวนี้แพนด้า
คอมเมนต์ ไปด้านล่าง
ตาแก แล้วก็ไอตัวที่สี่ครับผมไม่รู้ชื่อ ผมเป็นตัวบัตเตอร์ไฟนะครับไอควายครับผมชอบเรียกไอควาย แต่ว่าก่อนจบไลฟ์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แต่ตอนสุดท้ายผมจะย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเครื่องแหลก
นะครับ
Welcome to the arena.
แล้วอย่าลืม อย่าลืมนะครับน้องผมแล้วก็ OPKI
First blood.
เว้นวรรค P เว้นวรรค KIPOA นะครับไปติดตามน้องผมเลยนะครับ
Double tap.
แล้ว ใช่
ของผมมีสอสลารอเรือสระอีนะครับตอนหน้าครับ
Executed.
แล้วก็ไม่มา
Executed.
อะไรนะคะ
โอ้แพ้เลย ตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ นี่นะแค่มาลองทดสอบไปหน่อยนะครับ
Enemy has been defeated.
มาลองตัวครับมาเก็บตังค์ให้ได้สักอีก100 เหรียญ
It's over.
ก็รีบจบไปเลยครับ
Time to die.
Ultimate.
ที่ผมมา วันนี้ตอนนี้ว่างนะครับ ตอนนี้ว่าง ว่างจริงครับ
Just one night. I can't work like this.
ก็ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าจะฆ่าตำแหน่งของหมูละ ก็ฆ่าไปแล้วเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
โอ้ฆ่าผิดตัวเราไม่ได้ฆ่า เรากับเพื่อนช่วยกันฆ่านี่หว่า วิ่งแป๊บ วิ่งแป๊บเอื้อมันยิงละ
My blade cuts deep.
มาสู้ก็สิมาเลยไม่กลัวครับ มาเถอะครับมาเถอะครับ
It's over. Time to die.
Ultimate. Your tower has been destroyed.
เน็ตก็ไม่แรงนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมต้องไปนี่ครับ ลา